มาเราได้เล่นกับเพื่อนคนเดิมนะครับ แต่เขาก็แค่เปลี่ยนชื่อเฉยๆจำคลิปตอน
กาบอย
EP 1ได้ไหม
กาบอย
EP 2ก็คือคลิปนี้
อ้าวกูยังไม่เข้าเลย
มันเข้ามาแล้ว
อ้าว
เอ้าทำไมอ่ะทำไมกูได้คนเดียวอ่ะ
อ้าวกูโดนเด็ก
เอ้า
เอาฟิว
เด้งเหรอ
โดนเด็ก
โอ้
มึงอนุญาตให้เพื่อนเข้ามาเนี่ย
อนุญาต
รู้จักตูนบางแสนแฟนคลับไหม
อะไรอ่ะ ไอ้ฟาง
เอาเข้าแล้ว เอาถึงแล้ว
อะ
เห็นกูวะเห็นกูวะ
ไม่เห็นกูออกมาแล้ว
เขาเว้ยแต่กูไม่ได้ขอถ่ายรูปนะ
เอา
เขาหล่อ
ออก
อ๋อนี่กูเห็นของตกอยู่ที่พื้นนี่ นั่นมันพูดใช่ไหม
<laughs> ผัว
บอกว่ามันพูดแก
เราเองเรียกสลัดระเบิด
แล้วมันใช้ไงวะ
ก็ดึง
สไปเดอร์แมน
เดี๋ยวดูดิ สลักระเบิด
อะไรอ่ะ
มันไม่เห็นช่วยเย็นเลยนะ
มันได้อยู่
ซื้อมาเพื่ออะไรวะ
เข้ามาเลย
กูไม่ได้ซื้อไอ้โดให้มา
ดีโดโอไมคอน
เจ็บปะวะ
เข้าใจไม่มีใครอยากให้ไม่มีอยากให้ใครล้อชื่อน้องตัวเองหรอก
มาเร็ว
แป๊บนึงไอ้เหี้ยขอกินลูกอมสักเม็ดก่อน
เหมือนกันขอกินลูกอมเติมพลังก่อนเตรียมตัวกรีดได้เลย
จำได้เลยไอ้ที่แล้วแม่งแบบ
EP 1 EP 2มีกรีดหนึ่ง ลงไม่ได้ฮะขัดข้อง
ลองเช็คดิ เฮ้ยอย่ามาเกที่เร็วๆ
เอ้ยแป๊บนึงดิกินลูกอมก่อน
มันเพิ่มคนได้ด้วยวะ
ใช่เพิ่มคนได้
จะ สร้าง
เฮ้ย
เร็ว ออกแล้วเลย
เดี๋ยวเพลงเฮียเพลงอะไรวะ นกคุ้งลีเหรอ ซอยในนกคุ้งลีเหรอ
ผม อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยผมอยู่แก๊ง ซาซานาคุมิ
ที่เราให้มา
เฮ้ยอย่าไปสกิปไปที่นี้เร็ว กระโดดลอยเลย
เออ โอเคพอแล้ว ครับ
EP 2
นมซุ่ม
พระ EP 2ที่แล้ว
EP 2คลิปที่แล้วลงไม่ได้
มันแหลกเกินเลย
เออเพื่อนผมไม่ได้เล่น สร้างยังเนี่ยเข้าไม่ได้
สร้างแล้ว ฮะ
เข้าไม่ได้เพื่อน
เอาเข้าไม่ได้
ออกกดออกดิ
เพื่อ ฟรีรักกูด้วยมึงเข้าไปกูก็เข้าไม่ได้
โอ้เน็ตแต่ละคนแหลกมาก เน็ตโรงเรียน เน็ตห้อง
นี่ก็เป็นไงเฮ้ยกูแหลกว่ะ โคตรแหลกเลยเฟรม กูปิดกราฟิกไปแล้วนะเนี่ยเฮ้ยเหลือเวลาอีกแป๊บเดียว รีบขึ้น เข้าไม่ได้อ่ะ กูเข้าไม่ได้เข้าได้
ได้เข้าแล้วไปเต็มตัว
8
6 5 4 3 2 1ไป
6 5 4 3 2 1ไป ไปกันเลย
คลิป EP แรกมันสั้นหน่อย อันนี้เราถ่ายเริ่ม
เห็นหน้ามึงโคตรตลกเลยเวลามึงตัดผมเกรียนเลยนึง
ไม่ใช่ มันไม่ดาวน์โหลดของผม ขอทอง
เฮ้ย
พี่ไปซื้อปืน
อย่างนี้นี่มันจะเอาไปซื้อปืนอย่างเดียวเลยมึงไม่เหลือของให้กูเลย
ก็ซื้อปืนเราอยากได้ปืน
เดี๋ยวกูเกย์นะบอกให้ ก็ได้
ใครอ่ะ
โอ้ใครคือกูไปซื้อของไปเบี้ยฟิล์ม
อะร้านปืนอยู่ไหน
นี่อยู่นี่
อยู่นี่จะเอาลูกซองไปปะ
ฮะ
ลูกซอง
มึงเอาปืนลูกโม่กระบอกเล็กไปเถอะ
ลูกซองดีกว่าเปล่า
ไปเดี๋ยวซื้อทองเฮ้ยปรับครับกราฟิกกันเฮียกราฟิกเล็กเล็ก อะไรกราฟิกวะ
ไม่อยู่แล้ว
ปิดกราฟิก ปิดไปแล้วทำไมกูมันแหลกวะ
อยู่ที่เครื่อง
อ๋อนี่ไงได้แล้ว
จะซื้อลูกซองดีเปล่าวะ
เฮีย กูเคยดูในข้อมูลอ่ะ เขาบอกว่าถ้ามันแหลกอ่ะให้กดไปที่รูปไอ้นี่เว้ยมันจะเล่นได้ทันทีเว้ย
เออใช่
เอาไปเผา
ไม่จะซื้อปืนลูกซองดีเปล่า
เอาเลยถ้า
ลูกซองนะ
เออ มึงก็ต้องเป็นคนปกป้องกูกูจะไปเป็นคนในนี่
ลูกซองดีเว้ย เงินหมดตูด
กูจะเดี๋ยวกูจะเก็บตังค์ขายของ
เออใช่ใช่
กูจะตีตูดมึงไอ้ฟิล์ม
กระดาษอยู่ไหนอ่ะ อ๋อ
หายแล้วหายหมดแล้ว
<laughs> พี่นี่
วิวกูมีพวกกากๆเนี่ย
ไป
กูมีกระดาษอยู่เนี่ยมึงจะเอาไปเผาหรือว่าเอาไปทำ
ไม่ เผาดิ เผาให้หมดเลย เผาไปเลย เฮ้ย
มีถ่านด้วยเอาถ่าน
เอ้ยถ่าน
เข้าไป เอาอีกที่
เอ้ยมึงก็เข้าไปเขาไปกันอีกดิ เออไป
โอ้ ทำไมถ่านมันได้เยอะจังวะ
ไอวินขับไปเดี๋ยวกูนี่เอง
มึงคอยปกป้องกูไอ้เหี้ยมึงมีลูกซอง
เฮ้ยลูกซองแรงนะเว้ยเนี่ยปืนเนี้ยเคยใช้ละ
ไอ้วิดีโออยู่ก็ได้
อัดอยู่
อย่ากรีด อย่ากรีดอย่ากรีด
ตอนกลางคืนได้ปะเฮ้ย
นิ่งวะฉันเคยเล่นเกมนี้มาแล้ว
เฮ้ยเจอบ้านเจอบ้านหยุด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 ไอ้สองหลัง
เฮ้ยหยุดไม่ได้
สองหลังเลย เอาบ้านหลังนี้ก่อนไหม
เอาหลังไหนก็ได้
เอาหลังนี้ก่อน
เดี๋ยวกูขอเก็บของกูหลังนั้นไม่มีซอมบี้ยืนก้างขาคออยู่
ไม่เป็นไร ถ้าไม่อยู่ในบ้านใช้พวกตีไม่ต้องใช้ปืน มันเปลืองกระสุน
ตีจากนอกบ้านแล้วปังปัง
ปัง
มึงมีอะไรโอ้โห ของฟิล์มเต็มเลยว่ะ
ระวังนะอย่าเข้าไปใกล้มากเดี๋ยวตาย
ฟิล์ม โอ้ยยิงแม่งเลยยิงแม่งเลย
ไม่ยิงเปลือง เออ
เก็บศพซอมบี้เก็บศพเก็บศพ เดี๋ยวมึงเก็บศพซอมบี้ไปเดี๋ยวกูเอานี่ไปขาย เฮ้ยยาของกู หักมึงไปเก็บไอ้นู่นมาขายไป เอาเก็บนู่นเอาไปเผาไว้
มึงเก็บแจกัน
นู่นมีอีกบ้านหนึ่ง
เนี่ย
หลังนู้นน่ะมันมีซอมบี้ยืนอยู่กว้างขาคออยู่นอกบ้านนะยิงหน่อยดิยิงไงน่ะ
ไอวิระวัง เดี๋ยวขออย่าเข้าไปใกล้กันกระสุน
แอบอยู่หลังน้องฟิล์ม
มีระยะจำกัด
เอากระสุนไปแดก กูเห็นมึงค้างไอ้อะ
โอ้ยซอมบี้ไม่ตาย อ้า
มันมาหากูแล้ว
นัดเดียวแตก
ข้างหลังมึงข้างหลังมึงฟิล์ม
แตก เอ้ย
ฟิล์มช่วยด้วย เบอร์สุดเจอสู้
อย่า
เก็บศพมันไปเผาไอ้เหี้ย บังอาจแดกเนื้อกู
เออ ในบ้านมีอะไรบ้างวะ
โอ้ยเต็มเลยฟิล์ม
อะไรเออจริง
ยิงแม่งเลย เก็บของ ขยะ ขยะไม่มีขยะ
มีซอมบี้อยู่หลังบ้านอยู่หนึ่งตัวกูตีแล้ว
เฮ้ยมึงทำเพื่อนกูเหรอก็คือซ้ำแม่งเลย
ไปเอ้ยเต็ม10พอดีศพซอมบี้เติมเชื้อเพลิงให้เต็ม
กูมีของให้เดี๋ยวค่อยเอาไปขาย
เออ
ขายแต่คืนนี้ไปก็ให้เอาขาย
ขึ้นไม่ได้โอเค
ไว้ทำไมมันขึ้นไม่ได้
เดี๋ยวอย่าเพิ่งขับนะเติมเชื้อเพลิงก่อน
เชื้อเพลิงหมดแล้ว ถ้ามันขับ โอ้โหมึงใส่รั้วขนาดนั้นเหรอหมดยัง
หมดแล้ว
หมดแล้วเดินทางต่อเลยครับ รถไฟช้าช้า
เชื้อเพลิง
ไม่มีแบบรถไฟ speed หรอวะแบบไป
คนตกเลยนะเว้ย
มึงเอ้าฟิล์มมึงหายไปไหน
ไม่อยู่หลัง
มึงดูด้วยว่าตรงไหนมีบ้านกูมองไม่เห็นขับรถไฟ
เออมึงขับไปเลย อย่าหันหลังมาดิ
โอเค เดินหน้ารถไฟ
ขอเปิดเสียงหน่อย
ความเร็ว อยู่ที่75จะถึง100แล้ว เดินทางต่อพี่น้อง แซ่บๆเฮ้ยมีบ้าน
ไหน ฝั่งไหนวะ
มึงแม่งไม่ดูเลย
เออเอ้ยสองหลังด้วย
เล่นด้วยดิเล่นด้วยดิ
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วพวกกูเข้าแล้ว
ใคร
ถ้าพวกกูออกตอนนี้พวกกูจะโกรธมึงเป็นคนแรกเลยเว้ยจะโกรธแบบชั่วนี้ยาวเลย
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยไอแอมจะเข้าปะล่ะ
กูหาของ
เข้าดิเข้าดิ
มึงฆ่า Roblox ก่อน
อ่ะกูเข้า Roblox แล้ว
โอ้ยเหี้ย
เออเราออกกันเดี๋ยวเราให้เพื่อนเข้ามาเล่นหนึ่งคน
อุ้ยไอ้เหี้ยอุตส่าห์ได้ของแล้วขอขายของก่อนได้ปะ
เฮ้ย
ขอขายของ
เนี่ยพี่บอกว่าแบบพอเวลาจะมีเพื่อนมาด้วยกันแบบพี่บอก
เฮ้ยไอ้เหี้ยของเต็มเลยฟิล์มฟิล์มฟิล์มมืดมืดมืดฟิล์มฟิล์ม
อ้าว ตาย ปืนกู
เฮ้ยหมา
เข้าไปแล้วนะเว้ยเข้าเซิร์ฟมึงแล้วนะเว้ย
ไอ้เหี้ยฟิล์มขึ้นรถ ไอ้เหี้ยมันมีถ่านด้วยเมื่อกี้
เออ
อยากเอาถ่านอ่ะ
ได้จานทองอ่ะ
จานทอง
เร็วๆ ไปครับครับครับไป
ไป
ไม่มีไฟ
ฟิล์มกูรอพวกมึงอยู่นะเว้ยกูรอ
แป๊บนึงขอขายของก่อน
เออ
กูมีกีตาร์ไอ้เหี้ย
เย็นนี่มึงเอา
แมนโจ
ไอ้อาถ้าเข้ามาแล้วขอทองนะ มันจะมีทอง
เฮ้ยมีร้านขายของก่อนเดี๋ยวป่ะ
อย่า
ไอ้เหี้ยกูมีกีตาร์ไอ้ซ่า
ร้านขายของแบบนั้นไม่น่าไว้ใจเว้ยถ้าเกิดมึงเข้าไปแล้วไม่เจอบิ๊กเบิ้มสองตัวขึ้นมา
เฮ้ยยังไม่ต้องห่วง
ตอนนั้น
เฮ้ย
ไอ้อาไปหาเก้าอี้มานั่งก่อน
เนี่ย เมื่อไหร่จะเจอเมือง
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเสียงที่คุ้นเคย
เฮ้ย เงียบ เฮ้ยมึงไปไหนมานี้
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยหรือว่ามันอยู่ข้างหน้ากูวะ
เย้อยู่หลัง
ตัวอะไร
หมาป่าเดียวดายที่กล้ามโตอ่ะตอนEP 1ที่เราเจอกันอ่ะ
ไอ้เหี้ย ต่อไปใดๆครับเออไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะ ไหนวะ เดี๋ยวเรา เล่นแบบ
เลยเช้าคืนนี้ก่อนเดี๋ยวอัดวิดีโอใหม่
อันนี้คือวิดีโอภาค2แบบสั้นๆย่อๆ 4เข้าเซิร์ฟไปทำไมเข้าเซิร์ฟนี่ดีส่วนตัวของไอฟิล์มนะ
ใช่ไหม เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยหมาป่าเดียวดายที่กล้ามโตโดนรถไฟเหยียบตายห่า
เซิร์ฟไอฟิล์มไม่มีเพื่อน มีแค่พวกกูสองคน
มึง add มึง add เพื่อนกูเอง เออเข้ามาดิ
กูกดเข้าแล้วมันยังมีคน
มึงก็เข้าเซิร์ฟส่วนตัวของมันเลย
ไม่มันเข้าไปแล้ว
ไอ้พาว
ไม่รู้อะ
ยังมีกูยังเห็นยังมีคนอยู่เลย
มาใหม่
น้ำมันหมดออกไอ้วิทย์ออก ออก
ออกเลยโอ้เสียดายของอะฟิล์ม
เออมันกูได้จานทองอ่ะ
โอ้ได้ได้จานทองเลย
แต่
หามือ
รู้ไหมถ้าเราไม่หยุดอะ